ขอแป๊บซี่ผ้าเย็นน้ำเย็นสิบบาท ขอแป๊บซี่ผ้าเย็นน้ำเย็น
<coughs> กินโอวัลตินอยู่นะครับ <coughs> อุ๊ย ตามเวลาฮะนครสวรรค์ อ่า ก็ถ่ายต่อนะครับจากคลิปที่แล้ว นะครับอ่า ก็ไปจอดที่เขาทองเดินมาก่อโขงนิ้ว
กลับวันที่สิบเจ็ด สิบหกเย็นอ่ะสิบหกเย็นถึงวันที่สิบเจ็ด ไปตัด ไปแต่งงานหลานชายลูกของพี่สาว แล้วทำไมเป็นไรเงินไม่ออกไม่เข้าใจ
นี่
มันไม่เกี่ยวกับเงินคนแก่หรอกก็บอกให้ มันไม่เกี่ยวกัน ถ้าวันที่สิบเจ็ดไม่ไม่เอาตังค์ให้ไม่ต้องมานะบอกให้ แล้วรถเนี่ยเขามายึดแล้วหนูบอกแล้วบอกว่าให้หาเงินมารถเขามายึดไปแล้ว ถ้าไม่ได้สองพันก็ไม่ต้องมาเหมือนกัน
รถเก่านะครับในตำนาน
เห็นไหมบอกแล้วเอาเอาบัตรเอาบัตรไม่นั่นน่ะไม่เสียแล้วธรรมดาแต่รถรถเร็วยังไม่รู้รถเร็วอยากจะตีชั้นสองไง
ไม่ใช่ อะไร
น้ำเราไหลปะน้ำน้ำเราหกป่ะ เขาตั้งตั้งน้ำ
เออ
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วมันรูดเลยอ่ะ เปิดพาสปอร์ตใครอ่ะ
ไม่ได้เปิดทำไมอ่ะ งงอะไร ไปเหลือแปดสิบเจ็ดนะครับ
นี่มันอะไร
รถยนต์มือสอง สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ
เหรอ ไอ้ ขับรถมาเนี่ยวันเนี้ย มารับน้ำตาลตอนสิบเอ็ดโมงอะสิบเอ็ดโมงใช่ไหม
สิบเอ็ดโมงห้า
ฮะ จะกินไหมเนี่ย เออโทรบอกมันก่อนหลีกเวลาไว้ว่า เออ
ก็ย่าโทรให้ลุงมารับนะครับไม่ใช่ลุงคนที่แต่งงานนะครับคนละคนกัน เด็กร้องไห้นะครับก็ต้องข่มขืนกันหน่อย
นี่เขาไปตังค์นะเนี่ย
ฮะ
เขาไปตังค์แม่จะไปต่ออีก
อ๋อ
ไปตังค์ ต่อที่บางซื่อ
ก็ใช่ไง ต่อกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วแล้วรถธรรมดามันไม่มีเข้าไป
เออไม่มีมันมีแต่รถด่วนหน่วยพิเศษที่ขึ้นไปวิ่งบนนั้นน่ะ ก็ไม่มีอยู่ขบวนเดียวรถด่วนแปดสาม กรุงเทพต่าง วิวสวยมากเลย อ๋อ เขาทองนะครับ สถานีมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ วางล้างใหม่นะครับ โอเค
ขอแป๊บซี่ไม้เย็นน้ำเย็นสิบบาท
อ่า
ขอแป๊บซี่ไม้เย็นน้ำเย็น ขอแป๊บซี่ไม้เย็นน้ำเย็นสิบบาท ขอแป๊บซี่ไม้เย็นน้ำเย็น
เขาทองนะครับ
ขอแป๊บซี่ไม้เย็นน้ำเย็นสิบบาท ขอแป๊บซี่ไม้เย็นน้ำเย็นหมาไม่ลูกหมาไม้สิบบาท
ป้าเดินบัง ลงก่อนดิ ออกตอนเจ็ดโมงสิบห้า นะครับ อ่าเนี่ยเป็นสถานีเขาทองนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอย่างที่บอกครับว่า บางสถานีเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายบางสถานีอยู่ฝั่งขวา นะครับ หัวงิ้วก็อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกัน นะครับ รอเวลาออกนะครับ จะออกตอนเจ็ดโมงสิบห้านาที นะครับ อุ๊ย อีกฝั่งหนึ่ง นี่ กำลังมาทางรางหมอนใหม่อยู่ จอดรอเวลาออกอยู่อีกหนึ่งนาทีโอเคออกได้
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ สองหนึ่งสองรับส่งผู้โดยสารสถานีสะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนรถเที่ยวนี้ว่าออกจากสถานีเขา
เมื่อสั่นขออภัยนะครับเพราะว่าถ่ายนานหน่อย
สถานีเนินมะกอกสถานีหัวงิ้วสถานีหนองโพ
อ่าโอเคออกได้
ต่อไปเป็นลำดับ
นะครับ เนินมะกอกหัวงิ้วหนองโพนะครับสถานีต่อไป ยังถือว่ายังตามเวลาอยู่นะครับยังรักษาเวลาได้อยู่ ก็ตรงนู้นก็เป็นเอ่อ ชานชาลาสูงนะครับ
กาแฟละลายเป็นต่อละลาย กาแฟละลาย
มันสลับไปมารางคู่ลพบุรีปากน้ำโพนะครับซ้ายขวาขวามั่งซ้ายมั่ง
ไปไปเราไปเราทำอะไร
ฮะ น้องวัวนะ
ไปตอบตอนนี้นะ
อย่างที่บอกนะครับมาสลับไปมานะครับรางคู่มาสลับไปมา ซ้ายขวาขวามั่งซ้ายมั่ง
อันนี้มันคืออะไร
สถานเปิดหนองอะไรไม่รู้
ฮะ
สถานเปิดหนองอะไรไม่รู้
ไม่มันเขียนว่าอะไร
เชิญ เชิญเข้ากลุ่ม ตอนนี้คนก็เริ่มแน่นขึ้นนะครับบนรถธรรมดา ก็มีพ่อค้าแม่ค้าขายกับข้าวขายน้ำ นะครับขายถั่วนะฮะ ตั้งใจถ่ายสุดชีวิตครับครั้งแรกนะครับ อาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองนะครับ เป็นไปได้นะฮะก็อาจจะ ตัดต่อให้อยู่ในคลิปเดียวกันไปเลยจะได้ไม่ต้องลงทีละหนึ่งคลิปสองคลิปอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนนะครับ
ทานไหมคะ
แบตเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ่ายยาวๆไป จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเรามาดูกันนะครับไม่มีเนี่ยเดี๋ยวไปลงที่หลังเอาเนาะนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบใจกันนะครับนั่งรถธรรมดาที่นั่งบ่อยสุดชีวิตคือสองหนึ่งสองนั่นเอง นั่งมันแต่สมัยเด็กจนตอนนี้อายุสิบแปดก็ยังนั่งอยู่เลย นะครับ ถ้านั่งรถเร็วนะโอ้โหแทบถ่ายไม่ได้อะนะครับรถธรรมดาเออพอถ่ายได้อยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบเก้านาทีนะครับ พักมือนะครับเมื่อกี้พักมือ เปิดวีนะฮะเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์จะข้าม บ้านพักคนงานนะครับที่ทำก่อสร้างทางยกระดับข้ามทางรถไฟนะครับเป็นรูปตัวยู นะครับ ถามว่าสร้างทำไมนะครับในรางคู่เนี่ย สาเหตุที่สร้างก็เพราะว่าเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนทางรถไฟนะครับ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยถ้ารางคู่เสร็จครบทั่วประเทศไทยแล้วก็ อุบัติเหตุเนี่ยก็จะลดน้อยลงมานะครับ หรือเราอาจจะแทบไม่เห็นอุบัติเหตุทางรถไฟจะเห็นแต่ทางถนนซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าอย่างเงี้ย นะครับ บางทีต้องพูดเบาพูดดังไง
ถั่วต้มสิบบาทเม็ดบัว หวานเม็ดบัวถั่วต้มสิบบาท สิบบาทเม็ดบัวถั่วต้ม
ตอนนี้พอของเราก็ยังรักษาเวลาดีได้อยู่นะครับ ยังตามเวลาอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เสียเวลาเพิ่ม ล่าช้าศูนย์นาทีอะนะครับ แต่เราก็ไม่รู้เนาะนะครับว่าจะล่าช้าอีกหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกัน เนินมะกอก ใช่ผม บางทีนั่งบางทียืนนะครับสลับไป ลมยังเย็นอยู่เลยนะครับ หืม อ๋อทางเบี่ยงนะครับทางเบี่ยง รู้แล้ว อ๋อเออใช่เป็นทางเบี่ยงนะครับ รางเก่าก็จะทำใหม่ ใช่ไหมวะโอเค ไม่ใช่ก็ต้องใช่วะ นะครับ นี่แหละอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รถไฟเสียเวลา ไอที่หนึ่งนะครับ อ๋อทำทางใหม่ อ๋อใช้รางใหม่นะครับ ดูจากหินก็รู้ รับห่วงปะ อ๋อใช่รับห่วงนะครับ รถรถทำทางนะครับ น้องหมา รู้สึกว่าได้เป็นเสียงเหมือนคล้ายๆงานศพปะ นะครับเสียงแบบเนี้ยเนาะ โอเค อึ๊บ ยืนถ่ายได้ไม่ใช่ปัญหาแต่เมื่อยขาเหมือนกัน นะครับเราถ่ายเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้พิจารณาที่จะทำให้รถไฟไทยเนี่ยไปในทางที่แย่หรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียนะครับเราแค่โปรโมทรถไฟเท่านั้น โอเครู้สึกว่าเหมือนเป็นเสียงงานศพเสียงมาแต่ไกลเชียว นะครับ ตอนนี้อากาศคลิปมาได้ยี่สิบกว่าแล้ว ขอไปยี่สิบสองนาทีกว่า โอ้ยยืนไปยืนมาก็เมื่อยหลังเหมือนกันนะเนี่ย โอเค น่าจะจอดรอเวลาออกมั้งครับไม่ก็รอทาง รอทางสี่ศูนย์หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าตอนนี้สี่ศูนย์หนึ่งจะล่าช้ามาแทบทุกวัน นะครับ โอ้ <laughs> น้องหมา การถ่ายเนี่ยต้องถ่ายอย่างอย่างระมัดระวังนะครับผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ยังไม่ได้ชำนาญอะไรมากมาย เนาะ โอเคผมว่าเสียงงานศพนะครับไม่ใช่เสียงงานบวชหรอกไม่ใช่เสียงงานบวช นะครับ คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับ โอเค จอดรอเวลาออกหรือว่ารอทางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ รู้สึกเมื่อยหลังนิดหน่อย นี่นะฮะเดินมากอก ต่อไปก็หัวงิ้ว มั้ง ถ้าเราจะไม่ออกก็นี่ เราบำรุงทาง เห็นไหมฮะ เป็นรถบรรทุกหิน นะครับ ก็เป็น เค ที เค นะครับเราเจอได้อยู่แล้วในช่วงรางคู่ เนาะ น่าจะจอดรออะไรบางอย่างนะครับ โอเคถ้ารถจอดนานอย่างนี้ก็สามารถมายืนถ่ายตรงบันไดได้ไม่ก็ล้อดิดก็ยืนถ่ายตรงบันไดได้เช่นกัน นะครับ โอเคตอนนี้คลิปมาได้ เท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบกว่านะครับ รถยังไม่ออกเลยนะครับ อาจจะเสียเวลาเพิ่มก็ได้เนาะนะ จะสูงเท่านี้อยู่แล้วทุกคน รออะไรอ่ะรอเวลาออกปะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ยเสียงงานศพเศร้ามากเลยอะนะครับเศร้าอยู่แล้ว นะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกคนเราอะทำไงได้ คนเราถูกกำหนดมาอย่างนั้นเนาะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ใครๆก็ไม่อยากตาย ผมคนนึงก็ไม่อยากตายจากโลกนี้เหมือนกัน นะครับ โอเครอทางแหละมั้ง อัลสตอมสีสดใสมาก สี่สองศูนย์สอง เพิ่งออกจากโรงมานะครับ ก็คือโรงงานมักกะสันนั่นเอง ถ้าผิดขออภัยเนาะ นะครับ ก็เอาง่ายๆ ออกจากวาระมา รออะไรอ่ะ ผมไม่มั่นใจนะ โอเค เดี๋ยวขอ จบคลิปก่อนนะฮะ